ก็โอเคครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับวันนี้ พี่ยิ้มมาเที่ยวกับผม จัดให้เกี่ยวเลย ก็ข้าวเป็นข้าวกข41พวงแล้วเพื่อนดูดิ ล้มหมดเลย เอ้ยถูกแล้ว41 41ก็ค่อนข้างดีอยู่วันนี้เราเกี่ยวด้วยลากด้วยนะครับไปเดี๋ยวไปดูพี่ยิ้มแล้วเดี๋ยวพี่โอเข้ามาช่วยเรา ทีหลังเพราะโอไปเกี่ยวก่อน5 ไร่ เฮ้ย ห่างห่างห่าง <laughs> พอแล้วนั่นจอดนี้ก่อนเบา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 ลงไปแล้ว ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย พอ ปี เอาแล้วครับ พี่ยิ้มลุยเอา หนาว่าแล้ว <laughs> ผิดมือผิดมือผิดมือ จัดไปครับเพื่อนๆต้อนรับเด็กใหม่หน่อยดิ มารับจ็อบอะ จากบอมไปย่ำนานะครับ เจอข้าวล้มเลยพื้นนาโลมเละ มาแล้วครับมาแล้วครับเพื่อนๆ ยิ้มหวานจัดให้ ยังไม่เข้ามือเดี๋ยวก็นั่นไปเรื่อยๆ ไปครับเดี๋ยวให้ไปยิ้มกันคณาไปก่อนนะครับผม ลมๆน่าจะอยู่ทางนู้นนะทางภาคตาลปัดจะชีเยอะๆครับ นะครับเพื่อนอันนี้เป็นอันที่สองนะครับที่พี่ยิ้มเกี่ยวเดี๋ยวพี่โอก็จะเข้ามาช่วย ปีนี้ข้าวไม่ดีครับแย่เลยเจ้าเนี้ยทุกที่ของเขาจะดีทุกที่นี่6 ล้อเที่ยวเดียวไม่หมดคราวนี้อาจจะเที่ยวเดียวหมดก็ได้เนี่ย นะครับไปยิ้มกลางคณารอพี่โอเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้มาประชันกันหน่อยดิ <laughs> ที่แรกผมกะว่าจะหล่มมากกว่านี้นะเพื่อนๆเพราะพื้นนาเคยหล่มแต่ไปไปมาๆไม่หล่มก็ค่อยยังชั่วไป นะเพื่อนๆว่าไม่เละเด้ <laughs> โดนไปหน่อยละตรงเนี้ย ครึ่งแท็กครึ่งแท็กแต่ไม่ลึก พื้นล่างแข็งแต่เละหน้า ยิ้มหวานเราไปไง ไปแบบเยิ้มๆกันเลยทีเดียว เป็นเบาหวานด้วย <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะพี่ยิ้มเป็นเบาหวาน จริงๆก็หนักหวานมาตลอดแล้วไม่น่าเป็นได้นะ ย้อนแย้งกันยังไงไม่รู้เนาะ โอเคครับเพื่อนๆ โหอุ้มละโอ้โหเกือบหมดแถวอะ ข้าวไม่ค่อยเท่าไหร่อันนี้เด้งเยอะนะครับเนี่ยล้มไม่เด้งกี่ทั้งนั้นเลยนะ ยิ้มหวานจัดให้ <laughs> โดนเลยหนูโดน เอาลงเอาลง โอ้สับใหญ่แล้ว เอาพี่ยิ้มไปเทข้าวนะครับ ก็พี่โอกำลังเข้ามาแล้วโทรไปเมื่อกี้นี้นะฮะ ดูครับรอยสุดท้าย โอ้ออกไปหมดแล้วเป็นหนูท้องขาวเพื่อนหนูเล็กอะ เอาเลยพี่ โอเคนะครับเพื่อนๆให้ พี่ยิ้มเทข้าวไปก่อน อุ้มแรกอะแถวนึงอะเกือบหมดอะนามี2แถวอะนาแปลงนี้14ไร่อะเอ้ย12หรือ14นี่แหละจำไม่ผิดละจำไม่ได้น่าไม่ถึง14ว่าดูน้อยน่าประมาณ12ไร่อะไรนี่แหละ ดูที่เนี่ย แถวนี้จะหมดแล้วอะ โอ้แย่เลย โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้พี่โอมาถึงแล้ว ประชันกับพี่ยิ้มเรียบร้อย เสียงแม่แก่เราจะ เล้าๆหน่อยผมชอบนะผมชอบเสียงเขามันแบบ ผมชอบเสียงแบบเนี้ยเสียงคันจ่าบอมเขาจะ เงียบๆไปหน่อยอ่ะจะแบบพืดๆไงไม่รู้ นี่ครับเพื่อนๆมาล่มทางในนี่ เละหน้าครับ โอ้นี่มีน้ำด้วยเพื่อนๆพี่ยิ้ม เจองานหยาบ โอ้โห ดูครับเนี่ย <laughs> โอ้ดอกเดินไม่ไปเดินไม่ไป เหลวตะเป๋วเลย อันนี้มีน้ำ โอแท็กนะครับ นาอันเล็กอะตามมุมก็จะโล่งนะครับเพื่อนๆเพราะรถจะเลี้ยวบ่อย แล้วยิ่งพื้นเละด้วยอ่ะ โน่นโอยังบอดบอดอยู่ตรงนู้นอยู่เลย โอ้เราเปิน มาแล้วนะครับ เละน่าดูเลย ฮะ โลมาดีเนี่ย เละหน้าปิ้นทับข้าวหมดอะอย่างเงี้ย ที่ไม่เรียบเลยนะเพื่อนๆทำเอ้ยไม่อะไรแล้วพูดผิดย่ำนาไม่เรียบเลยนะเป็นเบ้าเป็นบ่อเลย เอาโอไปกินขี้ดินลงมา <laughs> ออกมาก้อนบักกักเลยอ่ะ ครับเพื่อนวันนี้พามาดูบรรยากาศบนรถบ้างนะฮะ ดูข้าวไหลก่อนเลยอันดับแรกโอ้โห เกี่ยวตั้งนานแล้วเพิ่งได้แค่นี้แย่เลย3 อุ้มกว่า นะครับโตเกียวอยู่อันนู้นนี่ครับ ราคา เมื่อวานตอนเย็นเที่ยวสุดท้ายที่เขาไปขายอยู่ที่ 7,400 นะครับแต่วันนี้ไม่รู้เท่าไหร่ยังไม่ได้ไปขายเลย ครับไปแก่เบิร์นทิ้งครับ พีมขึ้นดอนแล้วทางนี้แข็ง โอ้โหเหนียวครับ กำลังหนึบ มันจะแถลงร่องที่พี่ยิ้มกันกันนาไปอะเนาะ โอ้โห โอ้บอกไม่เอาแล้วหลบดีกว่า <laughs> เอียง ออกเลย ไปนู่นเลยเชียว กลับทางแล้วเพื่อนๆไปเกี่ยวตรงนู้นมาแม่มวยเชิงมวยเชิง แต่ก็หนีไม่รอดตรงนั้นก็ยุบอีก <laughs> โอ้เบิร์นครับ ส่วนพี่ยิ้มโยนบน ดูแล้วน่าจะได้ประมาณ3อุ้มเองเนี่ย เทไปอุ้มอันนี้อีกคนละอุ้มมันจะถึงเหรอ ไปว่ากัน ก็อันนี้อันสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆก็สรุปว่าน่าจะได้3อุ้ม โอ้โหละออง ก็ถือว่าแย่ที่สุดเลยที่เคยเกี่ยวมานะครับแปลงนี้ เหมือนข้าวเขาอีเด้งขี่ด้วยแล้วก็แห้งมาเลย เนี่ยครับ พี่ยิ้มกระซวกใหญ่แล้ว โอก็จะโผล่แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็ไปดูตอนเทข้าวกันนะครับเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวเราไปขึ้นเทรลเลอร์กัน ทางออกโคตรเล็กเลยอ่ะ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆโอ้แย่เลยได้3อุ้ม โอ้ ให้เขาเทข้าวกันไปนะเดี๋ยวผมจะขับ10 ล้อออกไปข้างนอกแหละ ทางพอดีรถแหละตรงนี้ยังพอกว้างแหละ อ่ะ ไปฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับการทำงานสำหรับ นาแปลงนี้เนาะ ให้พี่ยิ้มมารับจ็อบไป โอเคครับเพื่อนเราออกมาขึ้นเทรลเลอร์ข้างนอกนะฮะนู่นโอขึ้นอยู่ด้านใน พี่ยิ้มน่าจะเริ่มคุ้น control บ้างแล้วเพราะว่ารถเขาบอกว่า ปั๊มเขามันไม่ไวอันนี้มันปั๊มมันไว เบาหวานจะขึ้นตอนไหนก็ได้มาขึ้นตอนนี้นะ พี่ยิ้ม เบาหวานอย่าขึ้นนะตอนเนี้ย <laughs> พี่ครับมึงจะทักเต้ว่ากันละ ไปเลย ไปเรื่อยพี่ พี่การลงมึงอย่าทักเต้ว่ากันละ <laughs> พี่ยุเลยแกอายุ44แล้วนะแต่หัวใจยังวัยรุ่นนะ ฟับ เรียบร้อยไปเลย <laughs> โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับบางทีพูดจาอะไรออกไปไม่ดี ก็ขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะจดจำสิ่งดีๆอันไหนไม่ดีอย่าไปทำตามนะครับ ไปแล้วครับ โอเคฝุ่นบึ้มเลย